ท่ามกลางการรักษาโรคมะเร็งเคทมิดเดิลตันกำลังพักสายตาแต่ไม่หยุดค้นหาโปรเจกต์ทางศิลปะที่มีเป้าหมายไปที่ราชวงศ์อังกฤษในหมู่พวกเขาละครโทรทัศน์คงจะทำให้เขากังวลเป็นพิเศษ พวกวินเซอร์คิดว่าในที่สุดพวกเขาก็สงบสุขแล้วหลังจากซีซั่นสุดท้ายบน Netflix ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นมาตรวัดความสนใจของสาธารณชนทั่วไปในเบื้องหลังชีวิตราชวงศ์อังกฤษได้ไม่ดีนัก เคท มิดเดิลตันอาจกังวลอย่างมากเกี่ยวกับโครงเรื่องที่กำลังได้รับการพัฒนาในซีรีส์ทางโทรทัศน์ที่กำลังจะมาถึง โฆษกอย่างไม่เป็นทางการของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิล นิยายเรื่องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของที่ปรึกษาด้านการประชาสัมพันธ์ชาวอเมริกันที่ละทิ้งอาชีพทางการเมืองในกรุงวอชิงตันเพื่อเริ่มต้นการสื่อสารที่พระราชวังบักกิงแฮม และหากเจ้าหญิงแห่งเวลกลัวซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งยังไม่ทราบวันวางจำหน่ายโดยเฉพาะเพราะมันอาจทำให้ชื่อเสียงของครอบครัวเสื่อมเสียซึ่งเปราะบางไปแล้วตั้งแต่การเปิดเผยของเมแกนและแฮร์รี่ทาง Netflix และในอัตชีวประวัติของนักเรียนนายร้อยของชาวไออี้ เมื่อมีมงกุฎแล้วมงกุฎต้องทนทุกข์ทรมานจากการจัดข้อความสำคัญและการถกเถียงที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา เคท ตื่นตระหนกและวิลเลียม โมโห ในการประกาศซีรีส์เรื่องใหม่ ในคอลัมน์ของสหราชอาณาจักรที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น แหล่งข่าวเปิดเผยเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับเนื้อหาของ Royal Spin และความกลัวของเคท เรื่องย่อของซีรีส์นี้สะท้อนเรื่องราวของเมแกนและแฮร์รี่ขณะซ่อนตัวอยู่หลังละครสมมุติ แน่นอนว่าวิลเลียมรับรองกับเคทว่าสาธารณชนจะได้เห็นเรื่องราวนี้เหมือนเช่นเคย คนวงในกล่าว เนื่องจากพวกเขาทราบว่าซีรีส์นี้ถูกซื้อโดย Universal พวกเขาจึงถูกครอบงำด้วยคลื่นลูกใหม่แห่งความตื่นตระหนกและความกลัว เธอกล่าวต่อโดยอธิบายว่าแม้จะมีแง่มุมที่สวมบทบาทของซีรีส์ก็ตาม ความเป็นไปได้ที่บางเรื่องใกล้ความเป็นจริงนั้นมีจริงมาก วิลเลียมกังวลว่าเคททนไม่ไหวอีกต่อไปแต่เขายืนยันว่าเขาจะไม่ติดต่อพี่ชายเพื่อถามเกี่ยวกับการแสดง เกรงว่ามันจะถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของโครงเรื่องและวาดภาพเขาในแง่ลบมากยิ่งขึ้น เขาโกรธมากแหล่งข่าวก็เปิดเผยเช่นกันเรื่องหลังยังชวนให้นึกถึงหนังสือเล่มล่าสุดของโอมิดสโคบี้เรื่อง Finding Freedom and Endgame กับเวล เขาอ้างว่าเจ้าชายแฮร์รี่ถือเป็นภัยคุกคามต่อมงกุฎให้รายละเอียดจากวงใน ใน Endgame ซึ่งเปิดตัวในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม โอมิดสโคบี้ยังทำให้เคทมิดเดิลตันไม่เคยชอบเมแกนมาร์เกลโดยรายงานคำพูดของแหล่งข่าวที่ประกาศว่าเจ้าหญิงที่สมบูรณ์แบบ ใช้เวลาพูดถึงเมแกนมากกว่าคุยกับเขา